สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ จากยางชั้นยอดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาใจสายบรรทุกนะครับ ก็จะเป็นพวกรถรั้วหรือไม่ก็รถบรรทุก หนักนิดนึงนะครับ สาม ตันถึง สี่ ตัน หรือไม่ก็ สองจุดห้า ตันถึง สาม ตันนะครับ ก็จะเป็นยาง XCD สอง นะครับ สองสองห้า เจ็ดห้า สิบสี่ นะครับ แล้วก็พร้อมกระทะผ่าหกรูนะครับ เดี๋ยวยังไงพี่เพื่อนก็ตามมารับชมกันนะครับ ว่ายางเป็นไงบ้าง แล้วก็กระทะผ่าคู่นี้เนี่ยโอเคไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ให้ให้ฟังกันนะครับ อ่าตามมาชมของกันนะครับ อ่านี่จะเป็นยาง XCD นะครับ ก็จะเป็นไซส์ สองสองห้า เจ็ดห้า สิบสี่ นะครับ อ่านี่นะครับ เรามาดูดอกดูดูร่องกันใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ร่องลึกดอกเต็มนะครับ เหมือนที่เขาพูดกันนะครับร่องลึกดอกเต็มนะครับ ปียางนะครับเป็นปีหนึ่งแปดนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งทั้งสองเส้นเลยนะครับ แล้วก็กระทะผ่าเนี่ยจะเป็นกระทะผ่าหกรูนะครับ เป็นเพลาธรรมดานะครับ ไม่ใช่เพลาลอยนะครับ แล้วก็ข้อดีของกระทะผ่าคู่นี้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ Maxx นะครับ นี่นะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ ยี่ห้อ Maxx จะเป็นตัว Maxx รุ่นเก่านะครับ ค่อนข้างจะทนมากนะครับ แล้วก็ผมผมจะไม่ล้างไม่ล้างทั้งทั้งสองทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ล้างทั้งคู่เลยนะครับ ก็สภาพตามนี้เลยนะฮะ ราคาคู่นี้นี่ผมตั้งไว้นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็สามารถส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมลงไว้นะครับ สามารถส่งได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ท้ายสุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันแก่กันแก่ ทำเพจคนทำเพจผมผมเองผมทำเพจของผมเองนะครับ ชื่อชื่อยางชั้นยอดนะครับใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ ก็ยังไงก็ไปรับชมผลงานได้ในทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับ ก็จะมีคลิปทำใน YouTube จะมีคลิปทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น ยางที่ผมขายเองนะครับ ทั้งแม็กทั้งยางนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวจบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่กด ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงต้นถึงช่วงท้ายเลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.